ก็รู้สึกว่าพุหนองปิงนะคะเป็น สมบัติของห้วยเขย่งนะคะแล้วก็เป็นสมบัติของ คนไทยแล้วก็ของทุกๆคนนะคะก็รู้สึกแบบภูมิใจค่ะที่อย่างน้อยๆหนูก็ได้เป็น เด็กคนหนึ่งนะคะในหมู่บ้านที่ได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ได้บอกเขาถึงความดีของห้วยเขย่งแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆ อย่างไม่หยุดยั้ง ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวน้ำเพชรมั่นคง เป็นอาสาสมัครนำเที่ยวที่พุหนองปิงค่ะ
ภารกิจรักโลก ตอนมัคคุเทศก์น้อยพุหนองปลิง เด็กเยาวชนที่ห้วยเขย่ง พวกเขาเลือกใช้เวลาที่ว่าง จะมารวมตัวกันที่นี่ที่พุหนองปลิง เพื่อทำหน้าที่มัคคุเทศก์เยาวชนประจำพลุหนองปลิง คอยต้อนรับผู้ที่แวะมาเยี่ยมชม ท่องเที่ยว และศึกษาระบบนิเวศทางธรรมชาติ ด้วยการให้ข้อมูลความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง พร้อมรอยยิ้มที่แสดงถึงความภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่ ซึ่งถือได้ว่ามีส่วนช่วยบ้านเกิด เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ และช่วยส่งเสริมให้คนรักสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติมากขึ้น การจัดอบรมหลักสูตรมัคคุเทศก์น้อยพุหนองปลิง ให้แก่เยาวชนตำบลห้วยเขย่ง เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ระหว่างบริษัท ปตท.จำกัดมหาชน และโครงการ บี อาร์ ที เพื่อต้องการให้เด็กและเยาวชนได้มีการเตรียมความพร้อม และรองรับการใช้ประโยชน์ของแหล่งเรียนรู้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติพุหนองปลิง รวมถึงเพื่อเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนตำบลห้วยเขย่งได้รู้จักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพในบ้านเกิด อีกทั้งสามารถเป็นยุวมัคคุเทศก์ที่มีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการเป็นผู้นำชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติพุหนองปลิงได้อย่างเชี่ยวชาญ
ค่ะก่อนเข้าพุนะคะเราก็จะเห็นที่จะเป็นต้นใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ก็คือว่า เราเรียกว่าเตยหนามค่ะหรือว่าเตยหนามยักษ์ถ้าเกิดเราเข้าไปข้างในก็จะเห็นอีกนะคะต้นสูงสุดก็จะประมาณสิบเมตรตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในพุหนองปิงแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นพืชอิงอาศัยนะคะอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในพุหนองปลิงนะคะนี้ก็จะเรียกว่าข้าหลวงนะคะข้าหลวงเฉยๆแต่ถ้าข้างหลังมีลายๆก็จะเรียกว่าข้าหลวงหลังลายนะคะค่ะรากค้ำยันนะคะเราจะเห็นว่าต้นเตยหนามนะคะจะมีรากค้ำยันที่มากกว่าหนึ่งรากนะคะก็จะมีเราจะเห็นว่าจะมีเหมือนมีเอาไม้ออกมาค้ำแต่ความจริงแล้วมันจะเป็นรากที่แทงออกมาจากต้นเตยหนามนะคะเป็นการปรับตัวของพืชแล้วก็เป็นการหาอาหารอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็รู้สึกว่าพุหนองปิงนะคะเป็น สมบัติของห้วยเขย่งนะคะแล้วก็เป็นสมบัติของ คนไทยแล้วก็ของทุกๆคนนะคะแล้วก็ตัวของหนูด้วยนะคะทุกคนมีหน้าที่อนุรักษ์ไว้แล้วก็หวงแหนให้อยู่กับ คนห้วยเขย่งแล้วก็ของทุกคนไปตลอดเป็นสมบัติของทุกๆคนมีหน้าที่ที่จะต้องหวงแหนแล้วก็รักษาดูแลตลอดไปนะคะไม่อยากให้ตรงนี้ สูญหายไปอยากให้ทุกๆคนช่วยกันรักษาแล้วก็อนุรักษ์ไว้ค่ะ
ผลตอบรับจากโครงการการอบรมมัคคุเทศก์น้อยประจำพุหนองปลิงของปตท.ได้รับความสนใจเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังรวมถึงผลของการปลูกฝังต่อจิตสำนึกเด็กๆให้รักและช่วยกันดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันเด็กเยาวชนที่ห้วยเขย่งซึ่งอาสาสมัครรับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ประจำพุหนองปลิงคือผลิตผลที่กำลังออกดอกออกผลค่อยๆโตขึ้นที่พร้อมจะส่งผ่านข้อมูลการเรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกันดูแลให้อยู่ได้อย่างสมดุลระหว่างคนชุมชนและป่าเพื่อการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆอย่างไม่หยุดยั้งปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย